สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
มึงหยุดผัวเฝ้ามึง มึงผัวหยุดมึงเฝ้าผัว หยุดหยุดเลยหยุดกันยาวๆหยุดหยุดนานๆไม่เป็นไรหรอก
จ้ะ
ไม่ต้องกินเดี๋ยวเดี๋ยวตังค์หมดเมื่อไหร่ปุ๊บค่อยๆคุยกันเฮ้ยวันนี้เงินหมดพรุ่งนี้เงินหมดแล้ว ไปทำงานกันดีกว่า
จ้าพอดีหนูจะขอหยุดงานนะจ้าพอดีมอสไม่สบายจ้ะ
อ๋อมอสไม่สบายเนาะ
จ้ะ
เมื่อวานมึงไม่สบายมอสหยุด ดูมึงวันนี้มอสไม่สบายมึงหยุดดูมอส ดีเนาะก็ปกติกูรับมึงทำงานคนเดียวใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
เออกูเห็นผัวมึงโทรมาวันละห้าสิบเก้ารอบเดี๋ยวก็มานั่งเฝ้าหน้าร้าน ตอนมาหนึ่งว่าหึงเมียกูเลยแก้ปัญหาโดยการรับทั้งมึงแล้วก็ผัวมึงทำงานด้วยกันเลย หนักกว่าเดิมอีก
จ้ะ
มึงหยุดผัวเฝ้ามึง มึงผัวหยุดมึงเฝ้าผัว หยุดหยุดเลยหยุดกันยาวๆหยุดหยุดนานๆไม่เป็นไรหรอก
จ้ะ
ไม่ต้องกินเดี๋ยวเดี๋ยวตังค์หมดเมื่อไหร่ปุ๊บค่อยๆคุยกันเฮ้ยวันนี้เงินหมดพรุ่งนี้เงินหมดแล้ว ไปทำงานกันดีกว่า
จ้ะ
อืมดีดีมากดีมากๆเลย ตามสบายป่วยสักกี่วันดีล่ะ
น่ะเจ๊มันไม่สบายจริงๆอะเจ๊
กูก็ไม่ได้ว่าว่ามันไม่สบายห้ามป่วยป่วยได้ แต่ไม่สบายอ่ะกี่คนก็ต้องกินต้องใช้คือ มันไม่สบายมันก็นอนติดนอนเตียงมันต้องกินไหม กูถามมันมันกินไหม
จ้ะ จ้ะ
เออ
กินจ้ะ
มึงมึงถ้ามันยังไหวอยู่อ่ะอีกคนก็ต้องมาทำงานไอ้ห่าไม่ใช่แม่งหยุดกันทั้งคู่กูคิดถูกหรือเปล่าอย่างที่เอามึงมาทำงานด้วยกันทั้งคู่เนี่ยคราวนี้หยุดแพ็คคู่แพ็กเกจคู่เลย ทั้งคู่เลย
ถูกจ้ะ
เดือนหนึ่งเดี๋ยวงานบวชคนนี้งานแต่งคนนั้นงานศพคนนี้คนวันนี้คนนี้ไม่สบายพรุ่งนี้คนนี้สบายอีชิบหายหยุดเป็นนักขัตฤกษ์ข้าราชการเลย เอาหยุดไปก่อนนะหยุดไปก่อนเอายาวๆเลย อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ป่วยอีกไปอยู่ดูแม่อีกสองสองคนช่วยดูแม่เพราะอยู่คนเดียวไม่ได้เดี๋ยวแม่น้อยใจ
จ้ะเจ๊
มันไปลืมพ่อป่วยอีก ช่วยดูพ่อหยุดไปอีกนะ
จ้ะ
อ่าอ่าตามสบายจ้าจ้า
จ้าขอบคุณค่ะ
จ้า
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright ที วี ขอบคุณค่ะ